สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินที่ติด คลองนะครับเขาเรียกว่าติดคลองคลองมะนาวนะครับ ที่ดินแปลงนี้มีทั้งหมด3ไร่ นะครับ เป็นโฉนดคุดแดงขายอยู่ที่ไร่ละ 900,000 บาท ราคาต่อรองได้นะครับ ที่ดินติดคลองเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้ท่านใดที่มองหาที่ดินติดคลองแบบนี้เอาไว้ทำเป็นบ้านพักแล้วก็ปลูกผลไม้นะครับ ผมว่าแปลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงที่น่าสนใจนะครับ ที่ดินติดคลองแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลป่าขะอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับ เดี๋ยวจะเล่ารายละเอียดให้ฟังคือถนนลาดยางมันจะอยู่ตรงนั้นนะครับ ตรงรถผมจอดนะครับ เลี้ยวขวาไปนะครับเลี้ยวขวาไป ตรงนี้มันจะเป็นเขากำลังทำสะพานขยายสะพานนะครับเขาทำกันอยู่นะครับแต่ถนนของเราที่เข้ามาในแปลงคือเราวิ่งตามคันคลองที่เป็นถนนสาธารณะที่เป็นถนนคุกนะครับเนี่ยมาหาผมยืนเนี่ยครับ แต่ส่วนตรงบริเวณที่รถผมจอดนั้นเราออกไปเนี่ยเลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวา จะไปเส้น บ้านนาชะอมนะครับถนน3ตอง2นั่นแหละครับประมาณกิโลครึ่ง นะครับวิ่งออกไปนะครับประมาณกิโลครึ่ง ไปถนน3ตอง2บ้านนาแก่งคอยนั่นแหละครับ ส่วนด้านนี้ เราวิ่งออกไปนี้ก็จะเจอสะพานนะครับสะพานตรงนี้เขาทำอยู่ ถ้าเลี้ยวซ้าย ก็จะไปวัดตะอินนะครับ ไปเส้น บ้านนาบึงไม้ ประมาณ1 กิโล นะครับถึงเส้นบ้านนาบึงไม้เลยนะครับเพราะว่าถนนเส้นนี้แยก วิ่งตามคันคลองเข้ามาในแปลงนะครับวิ่ง พอวิ่งเส้นไหนมาเส้นไหนก็ได้ครับวิ่งปุ๊บก็ตามคันคลองเพราะถนนนี้เป็นถนนสาธารณะของไอ้คันคลองของเขาได้ทำหลวงได้ทำเอาไว้ให้เราวิ่ง นะครับ พื้นที่ของเรายังไม่ได้ปรับปรุงส่วนด้านหน้าของแปลงเขาได้ปรับปรุงเอาไว้นะครับแต่ก่อนนั้นก็ผมก็เคยมาขายที่แปลงนี้ครับแต่เขาได้ซื้อกันไปแล้ว รัศมีคันคลองเรากว้างนะครับ8 เมตร หลักโฉนดเขาอยู่ตรงนั้นใช่ไหมครับ ถนนสาธารณะกว้างมานี่ เข้าไปหาที่เราเริ่มจากตรงนั้นครับ พื้นที่ของเรานั้นยังไม่ได้ปรับปรุงพื้นที่ของเราติดคลองเห็นไหมครับเนี่ยคลองติดคลองยาวทั้ง3ไร่ติดทั้งหมดเลยนะครับทั้งผืน3ไร่นั่นเลยด้าน ขวามือคือด้านทิศตะวันออกนั้นติดคลองนะครับ ส่วนของเราก็จะเริ่ม มันจะรกหน่อยครับเนี่ยถ้าเราดูจากของเขากับของเรา เอาแปลงเขาเนี่ยแต่ก่อนมันรกนะครับเนี่ย เขาได้เอารถแมคโครมากวาดทำความสะอาดกอไผ่ทำ หลายอย่างนะครับทำเอาไว้แล้วก็ ปลูกข้าวโพดกันไปแล้วตอนนี้ แต่ของเขามันติดถนน ลาดยางตรงนั้นด้วยเนาะของเขาก็เลยสวย เขาก็ติดถนนด้านข้างของกับเราของเราก็เริ่มนะครับ ป่าไผ่นะครับเนี่ย3 ไร่เลยครับ ด้านข้างก็ติดคลองสาธารณะนะครับ เป็นโฉนดคุดแดงเนาะโอ้สวยๆแบบนี้เดินทางก็ ถ้าเราต่อน้ำต่อไฟมาก็อยู่ประมาณ100 เมตรนะครับ100 กว่าเมตรเข้ามาถึงแปลงนะครับ ของเราดูง่ายๆนะครับก็ปลูกข้าวโพดที่เขา รกๆครับหน่อยที่เราแล้วตรงนี้ก็เป็นคลองนะครับเนี่ย ตามรูปของโฉนดเลยนะครับที่ดินแปลงนี้ติดคลอง ตลอดแนวเลยว่างั้นเถอะ3 ไร่นะครับเป็นโฉนดคุดแดงนะครับขายอยู่ที่ไร่ละ 900,000 บาทราคาต่อรองได้นะครับ ถนนนี่ก็กว้างประมาณ8 เมตรนะครับ เป็นถนนหินคุกที่หลวงเขาทำให้คนที่อยู่ข้างในนี้ใช้ร่วมกันนะครับเป็นถนนสาธารณะ พื้นที่ตั้งอยู่ที่ตำบลปะขะนะครับอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกห่างจากไอ้แปลงนี้ก็ห่างจากอำเภอบ้านนาประมาณ 3-4 กิโลนะครับตัวอำเภอเนาะ วิ่งออกไปถนน322เลี้ยวซ้ายวิ่งไปบ้านนาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบริเวณที่มันยังติดน้ำอยู่อีกเนาะ นี่แหละครับพื้นที่ของเรามันอาจจะรกหน่อยมันจะไม่มีแต่เครือมีแต่ขี้หญ้ามีแต่ต้นไม้เล็กๆน้อยๆก็จะมีต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ยืนต้นก็จะมีต้นประดู่นะครับ บริเวณนี้ใช่หมดเลยครับเนี่ย หมดเลยครับเนี่ยบริเวณนี้ของเราเป็นถนนสาธารณะเห็นหลักโฉนดอยู่นะครับเนี่ยเสาปูนเนี่ยครับมีหลักโฉนดอยู่ ตามรูปนี้ด้านหน้าติดคลองเลยครับเนี่ย ติดคลองกว้างนะครับคลองมันก็กว้างประมาณสัก10 กว่าเมตรนะครับน้ำไม่แห้งนะครับพื้นที่แปลงนี้ส่วนด้านหน้าของแปลงนะครับก็คือวิวเขานะครับ วิวเขาจปรนะครับวิวเขาไอ้วัดจปรเนี่ยนะครับ ถ้ามองไปนี่จะเป็นจปรวิ่งไปเลยเนาะ วิวเขาของโรงเรียนเตรียมเขานะครับตรงนี้จะมองเห็นวิวเขาด้านหน้าติดถนน สาธารณะที่เป็นหินคุกใช้ร่วมกันนะครับของหลวงเขาทำมาไว้แล้วก็ติดคลองแบบนี้นะครับ3 ไร่นะครับ ไร่ละ 900,000 เป็นโฉนดคุดแดงนะครับพื้นที่นี้ก็อาจจะรกหน่อยปรับปรุงหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามองกลับย้อนกลับไปปึ๊บที่ผมเดินมาเมื่อกี้นี่นะครับเป็นถนนหินคุก รถเก๋งก็เข้าได้นะครับวิ่งสะดวกสบาย ไม่ต้องห่วงว่ามันจะติดนะครับเพราะว่าแยกจากถนนลาดยางเข้ามาประมาณสัก150 เมตรถึงแปลงเลยนะครับ เรื่องน้ำเรื่องไฟเราก็เดินจากถนนนะครับเข้ามานะเข้ามาถึงก็ถึงที่เราเลยครับเนี่ยนี่หลักโฉนดก็มีนะครับเนี่ย เรารื้อออกทำความสะอาดเดินทางสะดวกสบายนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงที่น่าสนใจนะครับที่ท่านใดที่มองหาพื้นที่แปลงเล็กๆติดน้ำแบบนี้วิวเขา นะครับผมว่าแปลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงที่น่าสนใจเนาะ ถ้าเกิดว่าสงสัยยังไงเรื่องการเดินทางหรือว่าอยากจะดูโฉนดนั้นก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ 0890863989 นะครับโอ้น้ำไม่แห้งนะครับที่ดินแปลงนี้ด้านหน้าติดถนนสาธารณะแล้วก็ติดคลองด้วยเนาะ เอาไว้รดน้ำต้นไม้โอ้ตั้งปั๊มทำเป็นบ้านสวนเล็กๆสบายมาก สำหรับที่ดินแปลงนี้ผมก็มีเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรีวิวของผม ท่านใดที่กดติดตามแล้วผมขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ผมไปก่อนไว้เจอกันแปลงต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน